ตะกรุดโทนตี๋ใหญ่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ก่อนชมอย่าลืมกดติดตาม Ant พระสาธุนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงท่านเป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่ จอมโจรขมังเวทในตำนาน ซึ่งรอดพ้นจากการจับกุมตัวได้หลายครั้ง เครื่องรางที่ตี๋ใหญ่พกติดตัวของหลวงพ่อสุดนั้น จะมียันตะกร้อและตะกรุดโทน ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในด้านสายเหนียวมาแล้วนะคะ ตะกรุดโทนที่นำมาให้ชมดอกนี้อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ สายคาดเอวทำจากเชือกป่านสีขาว ซึ่งยังไม่ได้แกะออกมานะคะ มีลูกสะกดสีน้ำตาล เป็นยางไม้ ส่วนอีกลูกเป็นลูกสะกดที่ทำจากตะกั่ว โดยมีอักขระยันต์อยู่ที่ลูกสะกดนี้ และหลวงพ่อสุดท่านได้จารอักขระยันต์ลงแผ่นตะกรุดด้วยลายมือของท่านเอง และลงคาถากำกับไว้ สภาพตะกรุดสวยๆสมบูรณ์แบบนี้หาชมกันไม่ได้ง่ายๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามร้าน Ant พระสาธุ รับประกันแท้ทุกรายการค่ะ